สวัสดีครับพี่น้อง มาครับ มา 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 บักต้อง บักต้อง โอ้ย สมปาก สมปากพี่น้อง มา มา หวานเจี๊ยบพี่น้อง น้ำจิ้มกะปิครับ ทั้งหวานทั้งส้ม มาเด้อ แม่มานแม่ลูกอ่อน เห็นบ่อยเด้นี่ สุดยอด สุดยอด มาพี่น้องมา พุ้นน่ะ โอ้ ยอด หวานเจี๊ยบพี่น้อง สวัสดีครับ